ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะมาถอนหอมแบ่งนะคะ ถอนไว้เป็นหัวพันธุ์ไว้ปลูกรอบต่อไปค่ะ ก็จะเป็นหอมแบ่งนะคะที่เราปลูกไว้บริเวณรอบขอบแปลงนะคะ ตอนที่เราปลูกผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ ตอนแรกๆเลยเนาะที่เราเริ่มทำแปลงนี้นะคะ ก็ปลูกต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักบุ้งจีนแล้วก็ผักสลัดพร้อมกันนะคะ แต่ว่า ผักบุ้งจีนแล้วก็ผักสลัดนะคะ ก็คือเก็บไปหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่เดือนนะคะ ก็จะเก็บพันธุ์หอมแบ่งนะคะ ไว้เป็นหัวพันธุ์ต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาสี่เดือนนะคะท่านผู้ชม ที่จริงเขาก็เก็บได้ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนะคะ ปลูกมาครบสามเดือนก็เก็บไว้เป็นหัวพันธุ์ได้แล้วค่ะ พอเราถอนขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องล้างดินออกนะคะ เราก็จะเคาะเคาะดินออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ในที่ร่มสักสองอาทิตย์นะคะ ผึ่งให้หัวแล้วก็ใบเขาแห้งนะคะ แล้วเราก็สามารถนำไปปลูกรอบต่อๆไปได้เลยค่ะ หัวเขาก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าหอมแบ่งที่เราปลูกนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ อินทรีย์นะคะ เราใช้แค่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็รดสังเคราะห์แสงเท่านั้นเองค่ะ หัวเขาก็เลยจะไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เราก็คือเก็บหัวพันธุ์ไว้ปลูกเองนะคะ แค่นี้ก็เยอะจนไม่มีที่จะปลูกแล้วนะคะ ค่ะหอมแบ่งที่อยู่บริเวณรอบขอบแปลงนะคะ เราก็คือถอนหมดเลยนะคะท่านผู้ชมก็ได้เท่านี้นะคะ ก็ประมาณเกือบสามโลค่ะ ทั้งใบทั้งหัวนะคะ ก็จะเอาไปมัดนะคะ มัดแล้วก็ผึ่งไว้เนาะ ก็ปลูกเองนะคะ จะหัวเล็กหัวใหญ่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะ ครั้งนี้เราก็จะเอาไว้ทำเป็นหัวพันธุ์นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยปลูกเนาะ แล้วก็เอาไว้ทำเป็นผักดองนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราเราจะเอาไว้ทำเป็นหัวพันธุ์หมดเลยค่ะ ถอนหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแต่คะน้าในแปลงค่ะค่ะ เราก็จะมัดแบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีตอกไม้ไผ่นะคะ ก็จะใช้เป็นยางวงนี่แหละค่ะ มัดแบบง่ายๆสไตล์เราเลยเนาะ ก็ได้สามมัดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะเอาไปผึ่งไว้นะคะ ให้แห้งเนาะ แล้วเราก็จะปลูกรอบต่อไปนะคะ ก็จะทิ้งไว้สักสองอาทิตย์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาถอนหอมแบ่งนะคะ ไว้ทำเป็นหัวพันธุ์เนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ